เดินทางอุ่นใจปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibilities King Power ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านทางช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ เดินทางอุ่นใจปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง ในช่วงที่สองเรามาพูดถึงการเกิดขึ้นของวิสาหกิจสมุนไพรอินทรีย์แก่งหางแมวกันหน่อยครับว่าวิสาหกิจแห่งนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไรและมันสร้างการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนให้กับชุมชนของเราครับ
จุดเริ่มต้นของการ รวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มวิสาหกิจสมุนไพรอินทรีย์เนี่ยจริงๆมันเริ่มมาตั้งแต่ เรารวมคนกันประมาณสิบคน ที่มีใจรักในเรื่องของ สมุนไพร นะคะจริงๆเป้าหมายแรกๆเลยที่ที่รวมกลุ่มกัน ต้องการที่จะอนุรักษ์รักษาพืชสมุนไพรที่มันกำลังจะหายไป ที่มันกำลังจะหมดไปจากธรรมชาติ แล้วก็ที่กำลังจะหมดไปจากในไร่สวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเวลาที่เราจะเอามาใช้ประโยชน์อ่ะมันไม่ค่อยมี ประกอบกับ ปัจจุบันเวลาที่จะไปเอามาใช้มันก็ใช้ยากเพราะอะไรอ่ะสวนนี้ใช้ยา ก็เอามาใช้ไม่ได้อ่ะ อันนี้มันมีสารที่แบบปนเปื้อนมาอะไรเงี้ยเราเอามารักษาคนไข้หรือเราเอามาใช้เอามากินอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ยาก และอีกอันนึงก็คือ คนที่ บางคนอ่ะอยากเรียนรู้สมุนไพรบางคนมีใจรักที่อยากจะรักษาต้นมันเอาไว้แต่เขาไม่รู้ว่า มันเอาไปใช้อะไร มันจะเอาไปทำอะไรได้ มีประโยชน์ยังไง รู้แหละว่ามัน กินเพื่อขับปัสสาวะอ่ะสมมติกินแค่แก้ท้องอืดท้องเฟ้อกินแก้ไข้แก้ไข้ทับฤดู แต่ใช้ขนาดไหนล่ะ กินแบบไหนล่ะกินตอนไหน กลุ่มเนี้ยก็เลยเกิดขึ้นมาจากการรวมกลุ่มของคนที่แบบมีแนวคิดเหมือนกันนะคะ ตอนแรกๆที่เรารวมกลุ่มกันเนี่ยก็มีการมาแลกเปลี่ยนกันในแง่ขององค์ความรู้ก่อน คือ บ้านใครมีสมุนไพรอะไร ที่แรกก็ใช้ที่เนี่ยเป็นที่ตั้งก่อนที่บ้านพี่เนี่ยเป็นที่ตั้งนะคะ แล้วก็ทุกคนก็มาเรียนรู้สมุนไพรที่มีอยู่ถ้าพูดถึงสิ่งที่เราทำเนาะในแง่ของสมุนไพร จากคนกลุ่มเล็กๆและณปัจจุบันไปตอบโจทย์ในแง่ของการ ตอนแรกแค่พึ่งตัวเองถูกไหม จนมาเกิดภาวะการกระบวนการการสร้างเครือข่าย คือไม่ได้แค่กลุ่มเรากลุ่มเดียวที่มีความสนใจในนามของจังหวัดจันทบุรีหรือภาคตะวันออก แต่มันก็มีคนอีกกลุ่มกลุ่มเล็กๆที่มีแนวคิดเหมือนเรามันก็เกิดการเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายเกิดขึ้น พอเป็นเครือข่ายเกิดขึ้นมันก็จะมีหลายกลุ่มที่มีทั้งคนที่ชอบปลูก คนที่เป็นคนใช้ คนที่คนใช้ก็คือในแง่ของในโรงพยาบาลหรือแม้แต่คลินิกหรือแม้แต่หมอหรือแม้แต่ ผู้ไข้ อันเนี้ยในมุมมองตรงเนี้ยมันก็ถูกทำให้เคลื่อน ทั้งในแง่ของตอบโจทย์ของในแง่ของเศรษฐกิจเกิดขึ้นกลุ่มมันก็เลยไปจากพึ่งตัวเองก็ไปเป็นในเรื่องของการสร้างเครือข่ายเป็นในเรื่องของการเติบโตไปในแง่ของการ จากแบ่งปันก็กลายเป็นในเรื่องของการ จำหน่ายเกิดขึ้นเกิดการสร้างรายได้แล้วพี่ก็มองว่าในอนาคตมันน่าจะยั่งยืนคือมันขับเคลื่อนทั้งในแง่ของพืชสมุนไพรไม่ได้มองแค่ ไปแค่เป็นยา แต่เป็นทั้งในแง่ของอาหารสมุนไพรที่ไปเชิงอาหารสมุนไพรที่เป็นเชิงเป็นยาสมุนไพรที่ไปเสริมในแง่ของการทำพวกเครื่องสำอาง สมุนไพรที่ตอบโจทย์ในแง่ของเศรษฐกิจของกลุ่มคนที่ มีวิถีของการปรับเปลี่ยนอาชีพจากที่ทำในเชิงเดี่ยวก็มาทำแบบเชิงผสมผสานเกิดขึ้นและทำให้ก่อเกิดเป็นรายได้กับเขาถูกไหมคะ แล้วเน้นไป เราเน้นว่าการทำสมุนไพรเน้นไปในเรื่องของการทำสมุนไพรอินทรีย์ที่รักษาสิ่งแวดล้อมถูกไหมคะมันก็ตอบโจทย์กลับมา และสิ่งที่เห็นชัดๆก็คือตอนช่วงโควิด อันนี้เห็นถึงความชัดของคนในชุมชนที่ ชุมชนอื่นเขามีปัญหา หายาไม่ได้ หาฟ้าทะลายโจรไม่ได้ที่จะมากินนะตอนช่วงที่โควิดมันพีคจัดๆแต่กลายเป็นว่าจังหวัดจันทบุรีเรา หรือแม้แต่กลุ่มคนที่เป็นเครือข่ายเราอะหาฟ้าทะลายโจรได้เพราะว่า มันมีกลุ่มคนที่เราปลูกไว้ที่เราผลิตไว้ อันเนี้ยพี่มองเห็นถึงว่ามันเกิดการไปแบบ เป็นวงล้อที่หมุนไปแล้วมันก็จะเคลื่อนไปเรื่อยๆถ้าตรงนี้มันยังอยู่และหลายๆส่วนมีมีส่วนที่ช่วยกัน ขับเคลื่อน
ในฐานะที่เราก็เป็นหนึ่งในตัวหลักในการขับเคลื่อนเรื่องสมุนไพรไทย ตัวหมอรัฐเองอยากเห็นอนาคตของวงการสมุนไพรไทยเป็นอย่างไรบ้างครับ
พี่ก็อยากให้ มันมีทั้งอาจจะต้องมีหลายๆส่วนนะคะก็คืออาจจะต้องฝาก ฝากหลายๆหลายๆภาคส่วนทั้งในแง่ของ หัวใจของคนไทยเองหรือแม้แต่คนที่มีแนวคิดว่าอยากให้ องค์ความรู้ตรงเนี้ยในแง่ของพืชสมุนไพรตั้งแต่กระบวนการปลูกกระบวนการเก็บ มาใช้ประโยชน์เพื่อทำให้สารสำคัญมันมีพอที่จะไปใช้ในแง่ของเป็นอาหารการรักษาโรคอะไรอย่างเงี้ย คือให้มันเก็บเป็นภูมิปัญญาและส่งต่อให้ลูกหลานต่อไปเงี้ยค่ะก็ต้องฝาก ทั้งในแง่ของสื่อเองนะคะในแง่ของผู้กำหนดนโยบายในแง่ของภาครัฐเองหรือแม้แต่คนที่เอาไปใช้ประโยชน์จริงๆเงี้ยค่ะคือไปใช้ในทางที่ถูก เนาะเพราะว่ามันก็จะเจอหลายหลายครั้งที่เราพบว่าเอาสมุนไพรไปเป็นตัวตั้ง เหมือนเป็นแค่ เป็นตัวชูโรง แต่กลายเป็นว่าใส่อะไรที่มันไป drop หรือดับดับสมุนไพรไปเลยก็มีอย่างเงี้ยนะคะอันเนี้ยมันยิ่งจะทำให้ มันด้อยลงไปอีกเพราะนั้นถ้าเราจะศึกษาตรงนี้จริงๆเอาที่แก่นมันเลยนะคะแล้วก็เอาสิ่งที่ถูกต้องและถ่ายทอดไป เพราะว่าสิ่งตรงเนี้ย พี่มองว่ามันควรจะไปตั้งแต่เด็กๆให้เราได้เรียนรู้ว่ารากเหง้าของเราอ่ะมันคืออะไร และสมุนไพรที่เรามองเห็นว่ามันเป็นหญ้ามันก็คือยา นะคะมันเป็นมันเป็นสิ่งที่เราควรจะเก็บรักษาเอาไว้ดีกว่าเราที่จะไปทำลายมันทุกอย่าง ถ้าความกล้าในแบบของ ของรัฐนะคะก็คือ กล้าคิดให้ใหญ่ แต่ทำจากจุดเล็กๆที่เราทำได้ก่อน เหมือนเราตั้งเป้าหมายไว้ใหญ่มากเลยเหมือนเมื่อกี้ที่เป้าหมายพี่บอกว่า ทำยังไงให้สมุนไพรไทยให้ตำรับยาไทยมันดังไปทั่วโลก มีคนทั่วโลกได้ใช้ แต่ณวันนี้มันอาจจะยังไม่ไปเราก็เริ่มจากจุดเล็กๆที่เราทำได้ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราทำโดยไม่หยุด นะวันหนึ่งพี่ก็มองว่าเป้าหมายที่เราตั้งไว้อะเราต้องเดินไปถึงแน่นอนเนี่ยคือความกล้ากล้าที่จะแบบ คิดว่ามันเปลี่ยนแปลงคิดว่าที่จะไปต่อได้เนาะ จะเป็นพืชตระกูลขิงข่านะคะก็ตระกูลเดียวกันกับเล่วหอมนะคะ